สวัสดีจ้าชื่อเอจ้า
ดูท่าทางไม่ใช่คนในเมียงนะ
หนูเป็นคนอีสานจ้า
เรียกฉันคุณนายนะ ส่วนนั่นคุณผู้ชายและเนี่ยคุณหนูมิก้าลูกชายฉัน
ค่ะ
แม่บ้านที่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยและสะอาดทุกตารางนิ้ว
ค่ะคุณนาย เป็นอย่างคุณหนูมีกาขึ้นมากินขนมเลยถิ่มไปทั่วทีบนี่ ทั้งขยะก็อยู่ใกล้ๆนี่ นี่ละเนาะลูกคนรวย เอ้าอีหยังหาเก็บไปเมื่อกี้นี่ คุณนายก็เลยสิให้
คุณพ่อคุณแม่
ลูกชายแม่เป็นอะไรจ๊ะ
ลูกพ่อลูกพ่อ
นี่ ทำไมถึงปล่อยให้ขนมไม้ดีหมด
ตายแล้ว
ถ้าจะกินขนมไม้ดีจะกินตอนนี้จะกินตอนนี้ ตอนนี้จะกินตอนนี้
ใจเย็นๆครับลูกใจเย็นๆครับ
เอ๋
ค่ะคุณผู้ชาย
ไปซื้อขนมไม้นี่ไม้ลูกสันเดี๋ยวนี้
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขนมไม่ดีมาแล้วค่ะคุณหนู
เย้
คุณลูกทำไมชอบกินขนมนี้จัง พ่อขอลองชิมหน่อยดิ อืมนุ่ม เหมือนแก้มแม่ตอนเป็นสาวๆเลย
คุณพ่อ แล้วตอนนี้ไม่นุ่มเหรอ
นุ่มครับ
เอ๋ เดี๋ยวไปทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้งให้ฉันด้วยนะ
ค่ะคุณนาย
อ่ะ นี่พับแต่งหน้าของคุณแม่
พับแต่งหนาเอียงคือหนุ่มแท้ กินก็หอมหอม
เออน่ะอย่าลืมเอาไปไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งคุณแม่นะ
หืมทำไมวันนี้พับนุ่มแปลกๆ นุ่ม กลิ่นก็หอมหอม น่ากิน น่ากิน ฉันเผลอกินพับเข้าไปเหรอเนี่ย พับอะไรจะทั้งนุ่มทั้งหอมขนาดนี้ ยายเอ๋
อีหยังอีกเนาะค่ะคุณนาย
เธอไม่มีตาดูหรือไง นี่มันขนมใหม่ดิ เอามาวางไว้ตรงนี้ทำไม
เออคือว่า เออขอโทษค่ะ เห็นมันหนุ่มๆนึกว่าพับแต่งหน้า
ซื่อบื้อจริงๆ เอาไปกินเลย
หืมขนมไม่หยังคือแซ่บแท้วะทั้งนุ่มทั้งแซ่บสมพอคุณหนูมีกล้ามากิน
เร็วๆหน่อยคุณแม่สายแล้วคุณพ่อไปรอที่รถนะ
พับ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 ฉันอยู่ไหน เฮ้ย ขนมไม้นี่อีกแล้วเหรอ ยายเอ๋
ค่ะคุณนาย
เธอจงใจแกล้งฉันเหรอถึงได้เอาขนมไม้นี่มาวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งของฉัน
เออเอบ่ได้เฮ็ดได้ค่ะคุณนาย
นี่เธอหาว่าสามีกับลูกชายฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
โมเมนค่ะโมเมนค่ะ
ฉันไล่เธอออก
เฮ้ยบ่แปลกใจเลยที่บ่มีไผอยู่ได้ กลับบ้านนอกดีกว่าเฮาบ่เหมาะกันในเมืองดอก